มาครับวันนี้มาดูกันครับว่าหมอนี้เล่นยังไงครับผม โดย loadout นะครับเอาไปตามนี้ครับ KC16 ครับผมเอาไปกาดเฉยๆครับแล้วก็.357 sniper ครับเอาไปยิงไกลๆครับแล้วก็กล่องกระสุนครับผม ไปดูกันครับว่าการเล่นหมอของเราจะประสบความสำเร็จแค่ไหน ไปดูกันครับ ทุบครับทุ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 บ โดนยิงโดนยิง ทุบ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 ให้หมดทุบทุบทุบคาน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 ทุบจังหวะนี้ ทุบทุบทุบ ทุบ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 ในหมอกทุบในหมอกในควันแล้ววิ่งกลับครับจังหวะนี้เอากระสุนควันมาระเบิดควัน ทุบไม่ได้ ทุบก่อนทุบก่อนทุบก่อน ก่อนทุบก่อน เยอะเกิน ทุบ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 มันเยอะจังว่าคนตายเนี่ย ทุบเพื่อนทุบเพื่อนโอ้โหเฮียเพื่อนล้มเต็มเลย ไม่ได้ ทุบทุบทุบไม่สนโลกอ่ะ ทุบก่อนทุบก่อนยิงทีหลัง อ่ะ ทำไมไม่มีคนทุบเลยวะไอ้เหี้ย อย่ามานะทำไมเพื่อนตายเยอะจัง รีบจังรีบตายจัง ทุบก่อน ทุบหมดอ่ะ ทุบหมดทุบหมด ทุบไป51ครั้งครับ เยอะสุดในเกม